เอาละกาสวัสดีชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมชื่อเงินในช่อง JKR Studio นะผมผมก็จะมา reaction เอ้ย รีวิว เอ้ย ถูกแล้วนะครับผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง บึงกาฬ นะครับผมก็เป็นหนังสัตว์ประหลาดสัญชาติไทยอีกหนึ่งเรื่องนะผมจาก ที่ดูมาเมื่อไม่นานนี้ก็คือไรโอโคตรแย้ยักษ์นะผมก็อันนั้นคือหนังอีกค่ายหนึ่งนะนี่ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้คือหนังค่ายอะไร ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันแล้วผม <laughs> ผมจำไม่ได้จริงๆว่า คือหนังจากค่ายอะไรนะเพราะว่ามันเป็นชื่อเหมือนชื่อภาษาจีนอะอ่ะ แล้วหนังเรื่องนี้นะผมได้ร่วมสร้างกับประเทศจีนนะครับผมก็คือ อ่าประเทศจีนร่วมสร้างด้วยแล้วมีนักแสดงจีนด้วยนะ อ่ามีสองคนในเรื่องสองจุด แต่ก็งงคนคนจีนพูดไทยในเรื่องคือแบบตอนแรกไม่รู้นะพูดไทยได้แต่มาพูดไทยได้เฉยก็เลยอ่ะ พูดไทยได้เฉยเลยแล้วผมก็ อ่ามาพูดเกริ่นเนื้อเรื่องเนื้อหาก่อนนะครับผมเนื้อเรื่องอ่ะจะเกี่ยวกับว่า ตืดๆไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ยแหละประเด็น นะมันไม่เกริ่นมันไม่อะไรเลยว่ามันมาจากไหนอยู่ดีๆมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำนี่แหละประเด็นของ <laughs> เนื้อหาบทเรื่องคือแบบง่าย ง่ายแล้วก็งงแล้วก็ what what อะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่เปิดเผยเลยแค่เปิดเผยมาว่า ไอสัตว์ประหลาดนั้นอ่ะมันเกี่ยวกับสามตัวนะผมสามสัตว์ที่เหมือนว่า โยงมากลายเป็นไทจูตัวหนึ่ง ก็คือปลาดุก <laughs> งูแล้วก็จระเข้นะครับผม ก็มองส่วนไหนเป็นงูเป็นจระเข้ มันก็ไม่ค่อยนะมีหางที่แบบว่าสะบัดไปสะบัดมาก็เหมือนงูอยู่นิดหน่อยหลังก็มีแบบเหมือนจระเข้แต่ไม่มาก <laughs> แต่หัวเนี่ยปลาดุกเหรอก็ไม่เหมือน <laughs> ผมก็ก็เลยงงกับไอ้ตัวไทจูนี่แหละว่าอะไรวะ แล้วผมก็อันนี้ข้ามไปก็คือ มันไม่เปิดเผยว่าไทจูมาจากไหน มาจากได้ยังไงทำไมถึงได้ทำไมถึงเกิดมาแล้วทำไมมันถึงอยู่ในน้ำแล้วทำไม มัน โอ้ งง <laughs> นะผมแล้วมาถึงตัวละครหรือนักแสดงกันดีกว่านะครับผมมาถึงนักแสดง ที่ผมชอบชอบเลยนะก็คือพี่ตุ้ยธีรพัฒน์นะผมที่เล่นเป็นสารวัตรนะแล้วก็ คนอื่นก็รู้สึกเฉยๆรู้สึกเฉยๆเพราะว่า เล่นแข็งๆกันหมดเลย เล่นแบบไม่ค่อยเป็นธรรมชาติกัน แล้วก็แบบ เออเนาะ <laughs> อ่า อย่างเช่นนะ นี่ผมไม่ได้เจาะจงนะ อย่างเช่น ลำไยไหทองคำที่เล่นเรื่องนี้ด้วย อย่างเช่น อ่า ที่เป็นพี่ของเก่งอะ ชื่ออะไรอะ ในเรื่องไม่รู้ <laughs> จำชื่อตัวละครไม่ได้ แล้วก็ที่เก่งก็เล่นเฉยๆ เล่นไม่ค่อยดีมากนะ แล้วก็เด็กก็ตัวหายนะของเรื่องนะ ที่ไปขโมยไข่มา ทำให้มันออกอาละวาดเพื่อตามหาไข่ เนี่ยพล็อตเรื่องเป็นแค่นี้นะ แล้วก็จบแบบงงๆ จบแบบไม่มีอะไร จบแบบ what อย่างเงี้ย จบแบบ ฮะ นี่คืออะไร <laughs> นะผมก็คือแบบจบแบบงงๆ จบแบบตื้อๆ แล้วก็ฉากที่แบบว่าบางฉากก็ทำให้มึนหัวได้นะอ่ะอย่างเช่นฉากเปิดเปิดเรื่องที่อ่าในตัวอย่างไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่านะ ที่มันมีลูกด้วยนะครับผมภาคนี้คือลูกมันอะใช้แบบ ซี จี ได้แบบไม่เนียนนะผมว่าผมไม่ชอบลูกมันนะเพราะว่ามันเหมือนคนใส่ชุดแล้วไปอาละวาดอะ <laughs> เหมือนคนใส่ชุดแล้วแบบอย่างเงี้ยนะแต่ตัวพ่อหรือตัวแม่มันอะตัวแม่มันอะผมว่าดีนะผมว่า ซี จี ทำได้ดีมากเรื่องเนี้ยนี่นะอันนี้คือที่ผมชมนะผมว่า ซี จี ทำได้ดีมากๆ ซี จี คือแบบโอ้อลังการมากๆนะแล้วก็แบบเนียนอยู่นะ ซี จี เนียนอยู่แต่ที่งงนี่เลยมันคือแบบตัวอะไรวะเนี่ยรวมแบบสามอย่างได้แบบวัดมากเลยนะครับผมก็ก็ที่ผมชอบนะมีสองอย่างสองอย่างเลยหัวข้อหลักๆคือบรรยากาศการถ่ายทำดีมากๆนะผมแล้วก็อ่า ซี จี ไทจูทำได้ดีมากๆนี่คือผมชอบสองอย่างที่ผมชม ซี จี บรรยากาศท่ามกลางฝนตกเพราะว่าตอนนั้นเกี่ยวกับพายุเข้าด้วยแบบโหมกระหน่ำแล้วก็วิ่งหนีกันกลางสายฝนแบบไทจูก็ออกอาละวาดคือแบบเออเนี่ยผมชอบมากสองสองข้อหลักๆนะแต่ที่เหลือแอดแอดแอด no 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 พล็อตเรื่องบทเรื่องไม่ดีพล็อตเรื่องไม่เปิดเผยว่ามาจากไหนแล้วเนื้อเรื่องก็ทำไม่สนุกอ่าบทเรื่องก็ทำไม่ดีเออก็เลยแบบทำให้แบบว่ากลายเป็นหนังเรื่องนี้ไม่สนุกไปเลยทำให้หนังเรื่องนี้ดูแบบความลดระดับความสนุกคือแบบลดลงมากๆฮวบฮวบเลยอ่ะเออจากที่แบบ ซี จี ดีมากๆอ่ะกลายเป็นว่า ซี จี กับเนื้อเรื่องมาผสมกันกลายเป็นว่าเนื้อเรื่องดึงดูดให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นแย่ไปเลยนะ ก็สำหรับผม ผมว่า จากที่ดูไลโอกับบึงกาฬมาผมชอบไลโอมากกว่า ไลโอมันยังมีจุดจบที่แบบว่ายังมีการจบที่แบบเออเข้าใจว่า มันจบยังไงแล้วมันคือ อะไร มันคือตัวอะไรที่อยู่ที่ทุ่งนั้นทุ่งตะวันแยงแต่เรื่องเนี้ยมันคือตัวอะไรแล้วมันเกิดมาทำไม เกิดมาได้ยังไงมันไม่พูดมันไม่เปิดเผยมันเกิดมาได้ยังไงก็เลยแบบ งงว่าเออมันเกิดมาได้ไงวะประมาณนี้ก็เลยแบบ แล้วข้อมูลก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นั้นแหละว่ามีปลาดุกงูแล้วก็ จระเข้มาผสมกัน นั่นแหละไทจูก็สามตัวนั่นแหละ นะผม นั่นแหละที่เหลือก็ไม่ชอบนะบทเรื่องเนื้อเรื่องไม่ชอบ นะ เนี่ยคุณเล่น ซี จี เยอะเกินไปจนลืมว่าบทเรื่องและเนื้อเรื่องต้องควบคู่ไปด้วยนะ นี่แหละคือ ปัญหาแล้วแหละ <laughs> ว่าคือเนื้อเรื่องทำให้อ่าหนังเรื่องนี้ดึงดูดลงไปเยอะมากมากนะครับผมก็ ส่วนตัวก็ชอบนักแสดง ที่สุดก็คือ ตุ้ยธีรพัฒน์ผมว่าเล่นดีสุดแล้วแล้วมาพูดถึงตอนจบกันบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็นสปอยนะครับผมสปอยคือเมย์ แปดปีถัดไป เมย์โต แล้วก่อนหน้านั้นที่เมย์เป็นเด็กอ่ะ อยู่ดีๆเมย์ก็ คุยกับไอ้ไทจูรู้เรื่อง What <laughs> อะไรวะคุยกับไทจูรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องได้ไงเป็นทายาทคนต่อไปเหรอ แล้ว คนที่เห็นในตัวอย่างที่เป็นเด็กใส่เสื้อนักเรียนแล้วอ้วกคนนั้นก็คือเมย์เองนะคือเมย์ที่โตแล้วแปดปีต่อมา อ้วกแล้วเป็นปลาดุกออกมา เออ งงจริงๆว่าทำไมถึงเป็นทายาทได้แล้วเก่งที่เป็นน้องของนางเอกนะ ก็ เป็นแผลเหมือนโดนเออโดนไทไทจูลูกมันฟัดมาในน้ำนะ แล้วก็ อยู่ดีๆก็เหมือนแผลติดเชื้อแล้วก็แบบพอไอตัวไทจูตัวเล็กอะลูกมันอะโดนทำร้ายหรือโดนแบบแทงแล้วพวกเนี้ยเก่งจะเจ็บไปด้วยอันนี้ผมก็งงงงจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเก่งถึงติดเชื้อแล้วแบบมันเชื่อมโยงกันได้ไงอันนี้ผมไม่เข้าใจนะใครรู้ อธิบายมาให้ผมฟังหน่อยนะนี่ผมไม่เข้าใจจริงๆนะนั่นแหละแล้วก็ท้ายเรื่องนะผม อ่า พระเอกที่เป็นสารวัตร ก็ได้ไปขึ้นไปบนภูเขานะ รู้ที่อยู่ของไทจูเพราะว่าเมย์เป็นคนบอกนะ เพื่อชี้เป้าขึ้นไปให้ดูว่าไอ้ไทจูตัวเนี้ยมันเป็น เหมือนสัตว์ประหลาดที่อดีตอดีตชาติที่แล้วที่แบบมันอยู่คู่กับคนไทยมาตลอดอะนะ นั่นแหละมันก็แค่นี้แล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยว่ามันทำไมมันถึงอยู่ข้างบน แล้วภาคตอนแรกมันก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วมันอยู่ข้างบน อยู่โดยไม่ไม่ไม่ต้องมีน้ำก็ได้อันนี้ผมก็งงงจริงๆงงมากๆเลยใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยเพราะว่ามันไม่คลี่คลายอะไรเลยในเรื่องอะ ทำให้เราแบบมาคิดเองคิดเองก็เดาก็ไม่ถูกว่ามันเกิดมาจากอะไรได้ได้อย่างไง ไม่เปิดเผย เนื้อเรื่องก็ดูงงๆ ประมาณนั้น แล้วผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ก็พูดอาจจะพูดแบบ ไปเรื่อยๆ พูด พูดแบบเพลินๆไปเรื่อยๆ อาจจะ บางทีก็อาจจะหลุดสปอยบ้าง แบบ ช่วงแรกๆอาจจะหลุดสปอยบ้าง แต่ถ้ามีสปอยผมจะขึ้นมุมไว้ให้ว่าจะสปอยนะ เผื่อบางคนยังไม่ได้ดูนะผมก็นั่นแหละ ชอบสองอย่างคือภาพบรรยากาศท่ามกลางฝนตก แล้วก็ ซี จี ตัวไทจูที่ทำได้ดีมาก ตัวใหญ่นะ ผมชอบตัวใหญ่ ผมว่าตัวแม่มันทำดีมาก อ่านี้ผม รู้มาว่าตัวแม่อะใช้เป็นหุ่นตัวใหญ่มาถ่ายเลยนะ แล้วก็แบบไปตัดต่อไปใส่ ซี จี ให้แบบขยับ ขยับได้นะ แต่ ซี จี ตัวลูกคือทำมาจากคอมเลย ใช้อ่า ซี จี Effect โดยการใช้คอมทำ แต่ผมไม่ชอบอะ ผมว่าใช้หุ่นตัวใหญ่ๆ ที่แบบเดินฟัดสายไฟแบบฟัดกลางเมืองเนี้ย ผมว่าอย่างนั้นดีกว่านะ สำหรับผมนะ สำหรับผมคนเดียวนะ ผมคนอื่นผมไม่รู้ แล้ว อันนี้ อันนี้ก็สปอยเหมือนกันนะ ใครยังไม่ดูก็ข้ามไปก่อนได้นะครับผม สปอยสปอยก็คือ ไทจูตัวแม่ มันไม่ทำอะไรคน เออ นั่นแหละ มันไม่ทำอะไรคน มันไม่ทำร้ายคน แต่ไอตัวลูกอะทำร้ายนะ ตัวลูก ฆ่าคน แต่ตัวแม่ไม่ฆ่าคน มาแค่จะเอาไข่อย่างเดียวนะ ก็ งงเหมือนกัน แล้วทุกคนก็กลัว แล้วก็ตอนจบมารู้ที่หลังว่า เอาไทจูตัวแม่ไม่ได้เป็นตัวทำร้ายคน แล้ววิ่งหนีกันเพื่อ <laughs> เออ แต่เขาเข้าใจว่าตอนแรกมันนึกว่าแบบมันจะมาฆ่าคนไง มันก็เลยวิ่งหนี แต่ขัดใจอ่ะ ผมขัดใจอยู่อย่างหนึ่ง อย่างสุดท้ายแล้ว ขัดใจคนที่แบบชาวบ้านตามกำลังหนีกันอ่ะ รู้ไหมมันทำท่าไง อันนี้ผมขอพูดเลยนะ ชาวบ้านอ่ะ เดินแบบ เดินแบบหน้าทำหน้าเดิน แบบ ไม่มีทำท่ากลัวไม่มีอะไรเลยแบบเดินเบียดกันชนกันแล้วแบบเดินหน้านิ่งอ่ะเหมือนแบบ เหมือนต้องตั้งใจจะเดินไปหน่อยอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีทำท่าทำทางแต่บางกลุ่มจะเป็นนะเหมือนแบบกล้องฉายไปฝั่งนี้ก็จะมีแบบเฮ้ยเฮ้ยกลัวสัตว์ประหลาดแต่บางกลุ่มกำลังจะเดินขึ้นรถ What <laughs> อะไรวะก็คือ คือมันไม่ make sense อะนะ ทำไมทำไมไม่ทำให้แบบเออให้เราอินกับตัวละครว่าเฮ้ยสัตว์ประหลาดมาแล้วชาวบ้านวิ่งหนีวิ่งหนีขึ้นรีบๆมันเดินกันนิ่งเกินนะอันนี้ผมขัดใจมากดูแบบตั้งใจดูแบบหลายฉากนะมองชาวบ้านเฮ้ย นิ่งเกินไป <laughs> ทำไมต้องเดินนิ่งขนาดนั้นแล้วก็ บางคนยิ้มด้วยเออถ้าสังเกตนะบางคนแบบ ขึ้นไปบนรถแล้วยิ้มด้วยเฮ้ย คือแบบเขาไม่ได้ดูเลยเหรอนะ ก็ นี่แหละประมาณนี้นะก็เอาคะแนนผมไปเลยแล้วกันนะไม่ต้องพูดมากเพราะว่ามันเจ็บคอชอบแค่ ซี จี แล้วชอบแค่บรรยากาศแค่นั้นพอแล้วก็ผมเอาไปเลยแล้วผมคะแนนเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยให้เท่าไหร่ดี <laughs> ก็จะให้กลางๆจะดีไหมเพราะว่าไลโอผมก็ให้ไปเกือบผมให้ไป ห้าจุดห้า มั้งไลโอแต่ผมว่าเรื่องนี้ดีกว่าผมเอาไปเลยเอ้ยไม่ใช่เรื่องนี้ดีกว่าผมว่าไลโอดีกว่าก็เอาไป สี่จุดห้า แล้วกันนะกับหนังเรื่องนี้ไปแย่ที่บทเรื่องจริงเนื้อเรื่องจริงถ้าเนื้อเรื่องและบทเรื่องแก้ไขได้ดีกว่านี้ผมจะชอบมากและจะทำให้เนื้อเรื่องบทเรื่องแล้วก็ ซี จี ควบคู่ไปด้วยดีนะผมแต่พอ ซี จี ดีเนื้อเรื่องไม่ดีมันก็กลายเป็นว่าผลักตกลงไปลงเหวอยู่ดี <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้กันนะครับผม สี่จุดห้า เต็มสิบนะครับผมก็ใครชอบไม่ชอบคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมว่าชอบตรงไหนชอบฉากไหนบ้างเออคอมเมนต์มาแล้วกันว่าทำไมมันถึงเกิดมาได้เกิดมาเพราะอะไรแล้วก็ชอบฉากไหนที่สุดในเรื่องคอมเมนต์ใต้คลิปมาเดี๋ยวผมจะอ่ารออ่านนะครับผมว่าความรู้สึกส่วนตัวของท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมก็พูดถึงผู้กำกับผมไม่รู้จัก ผมไม่รู้จักคือลีทองคำใช่ไหมผมไม่รู้ไม่คุ้นชื่อเลยว่าเคยสร้างหนังหรือเปล่านะไม่คุ้นชื่อแต่มันมีฉบับอีกฉบับหนึ่งที่เป็นของจีนนะก็อยากดูอยู่ไม่รู้จะเอามาเปิดเผยในไทยหรือเปล่าว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าฉากจบในของจีนกับของไทยไม่เหมือนกันเออเป็นยังไงก็อยากดูเผื่อมันจะมีหลุดๆมาให้ดูบ้างนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกรอบหนึ่งแล้วก็ผมก็ทะยานไปสู่ห้าร้อย sub กันนะครับผมก็ไปเรื่อยๆนะก็ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันนะครับผมก็อาจจะมีอะไรแจกก็ได้นะครับผมก็รอติดตามแล้วก็ติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆนะผมก็กดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยกด subscribe ให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะผมจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะผมจะได้แบบผมลงปุ๊บกระดิ่งสั่นกริ๊งผมลงคลิปแล้วนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะนะครับผมบ๊ายบายครับไทจู